สัก2กระบอก ไซก้า อันนี้เราได้ยิงฟรีได้ เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ เหมือนอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ นี่ อันนี้คนเดิมเลย คนนี้ลงไปก่อนหน้านี้ ผมไม่รีบนะ แบบเล่นช้าๆก่อนนะเกมแรก อันนี้คือรอเขาพลาดเองนะครับ เราไม่ต้องรีบ ใต้เท้าเยอะเลย มาหามุมเล่นก่อน เหมือนจะออกมาคนนึงอ่ะ ฝั่งนี้เงียบ เล่นได้เนี่ย ถ้าเขาบวกกัน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนข้างบนขึ้นมา เสียงมันเหมือนอยู่ข้างบนนะ แต่ไม่ใช่นะ อยู่ข้างล่าง ได้ อุ้ย เฮ้ย ตกไปแล้ว ขอคิวฟรีก่อนนะ เฮ้ย ไปนู่นละ อันนี้ตามได้ เขาน่าจะเคลียร์ฝั่งโน้นอยู่อะ อุ้ย ไม่ใช่ละ อ้อมมา อ้อมมา อยู่ซ้ายมือเราเลย ผมจะวิ่งไปตรงนี้เนี่ย โดนไหมเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้หมดแล้ว น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับน่าจะอยู่ข้างล่างดูทรงละ ผมเก็บปืนพลังจิตมาไม่ได้ใช้เลยอะหลังๆมา <laughs> ไม่ได้ปั่นเลยไม่ได้เอาเล่นเลย พี่ใช้เจโรไหมครับใช้ครับผมไปเล่นวันแมนรู้สึกเหงามากเล่นได้ไม่เกินชั่วโมง <laughs> ของผมนี่แบบชินไปแล้วอะในการเล่นวันแมนนะคือแบบ เล่นประจำอะเล่นบ่อยมาก เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ไง ยิงกับใครไม่รู้อยู่ไกลๆนะ ถ้ามันมีคนอยู่บนยานแม่เนี่ยมันจะขึ้นตรงเห็นไหมผู้เล่นตรงมินิแมปอะครับมันจะขึ้น แต่นี้ไม่ขึ้นแปลว่าเขาอยู่ข้างล่างคนจริง เฮ้ยครบตีไหมเนี่ย หลังคอน มอไซค์อะ ไอ้คนโน้นยิงกับ ฝั่งนี้แหละผมว่าแล้วต้องมีคน ผมกลัวเขามีชุบอะรีบไปเลยแล้วกัน คือถ้ามีชุบตัวเองอะเขาจะไอ้นี่ไง เฮ้ย โอ้ยติด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวผมขึ้นสโคปไม่ตรง บินไปไหน เหมือนจะบินขึ้นหลังคา เขาคงคิดว่าเราเจ็บหนักแหละ แล้วหายไปพักใหญ่เลย กลับมาแล้วครับ ยังไม่หมดนะน่ะ ยังน็อกอยู่เลย เจอลูกซองไปโคตรเสียวเลยพี่ เสียวสันหลังวาบเลย สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ สวัสดีคุณตินนะครับ เข้ามาพร้อมฟังก์ชัน 150 ทูเก่งแน่นอน เดี๋ยวนี้มีโปรอยู่ไหมครับ ไม่แน่ใจครับ มีคนมา โอ้เต็มเลย เหมือนมีคนขับหุ่นยนต์ผมเลยอ่ะ ออกไปช่วยเพื่อนละ อือหือ ถ้าโดนยิงดักนานกว่านี้นี่ มีหวังร่วงแน่นอนอะ แวะมาส่งของขวัญเดี๋ยวไปแอบแดงขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญนะครับผม ไก่เลยยังไม่ได้กินไก่เลย เพิ่งมานะ เดี๋ยวทำไมบัตรชุบชีวิตที่ได้จากกล่องมันถึงไม่เกิดให้โดนมาแล้วครับ บัตรชุบชีวิตที่จากกล่องคือยังไงครับ อันนี้ของผมเนี่ยเห็นไหม AED ส่วนตัวเนี่ยมันจะ drop ให้แค่ ผมไม่รู้ว่ามัน drop ตรงไหนมั่งอะแต่ โอ้ยเดี๋ยว มัน drop บนยานแม่อะเหมือนจะ drop บนแค่ยานแม่หรือเปล่าแล้วก็ใน AirDrop อะไรไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โดนนั่นน่ะ อุ้ยยานเขาก็เกือบระเบิดละยานเราระเบิดหรือยังเนี่ย หุ่นยนต์2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ เกือบตาย อุ้ย อุ้ย ผมไปไม่ได้แล้วผมยืนยิงตรงนี้แล้วกัน เยอะอะ มาจากไหนกันเนี่ย คูณ4ตก กระเป๋าเต็มเมื่อกี้ โอ้ย snipe เหรอ snipe สู้ไม่ได้เนี่ยเราอะ
Their vehicle is smoking!
โอ้ย โอ้ยตายอย่างเงี้ย ใครเนี่ย เฮ้ยเขามีชุบเขามีชุบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อนอยู่ไหนเนี่ย หาตัวไม่เจออะ หุ่นยนต์หมดแล้ว <laughs> หุ่นยนต์แตกหมด โหยดูดิสองลำ ระเบิดทั้งสองลำเลย เหลือแต่ต้องบินไปนะ รถไม่มีดรอป เฮ้ย มีคนยิงมา เดี๋ยวต้องไปเอา buggy นะครับ บินวนก่อน ได้ buggy แล้วน่าจะสบายอ่ะ ไม่ต้อง buggy ละคันนี้แหละ ยังไม่เห็นคนใช้สไนนะ แล้วเล่นเก็บเสียงด้วยไงแบบหาไม่เจออ่ะ เฮ้ยใครเนี่ย ชนนะ ชนนะ ตายเลย ไม่รู้ว่าผมเบรกไม่อยู่ด้วย ชื่อเลยนะกลับไปเลยนะ ค่าตาละ20ขอโค้ดคอมไว้เมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเปิดใหม่ได้ครับเดี๋ยวรอก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นบ้านที่แบบอยู่ขอบวงเนี้ยนะเราจะได้เปรียบนะครับ ใครยิงมาระยะไกลข้างบน ตายนะ คนละตี้กันอะสองคนเนี่ย มุมนี้นอนได้ เดี๋ยวรอคนวิ่งลงมาเลยผมว่าน่าจะมี ผมไปแซมแลมก่อนนะเดี๋ยวปั๊มยาแป๊บ ขอแซมแลมก่อนขอแซมแลมก่อน <coughs> เสียงหายในประเด็น เราเลาะขึ้นไปได้อะน่าจะ มีมุมให้เห็นแล้วก็ยิงได้อยู่ นี่ไงปั๊มยาโดน เฮ้ย โอ้โหไม่น็อกถามจริงเหอะ เจอ เขาไม่เห็นเราตอนอันเนี้ยเราฉุบอะ ไปฮะกลับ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 ก่อน ผมซื้อหมวกใหม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเอารถขายของไปกัน ฮ่าฮ่าฮ่า กับข้าวครับกับข้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ฝากเคาะใจหน่อยนะ จะหมื่นแล้วจะหมื่นแล้ว รถขายกับข้าวนี่ก็เป็นบังเกอร์ให้เราได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เล่นได้ผมเล่นตรงนี้แหละ เฮ้ย ใต้เท้าสองคน โอ้ยผมไม่ได้คิวนั้นน่ะ พุ่งฝั่งนู้นปูสโมกมาละ เหลือหนึ่งคนเขาเหมือนเขาจะดันมานะ ผมจะปิดด้วย อุ้ย เล่นระเบิดด้วยอ่ะ ผมว่าใต้เนินอะฝั่งเนี้ยไม่รู้ตรงไหน ไม่เห็นตัว เฮ้ยผมไม่เห็นตัวเขาอ่ะ ผมต้องไปแล้วเนี่ย เจอกันในวงนะเพื่อน ผมเข้าวงก่อนละ อันเนี้ยคือเราได้เปรียบแล้วตอนเนี้ย เรามี เจอแล้ว โอเค 30 คิวพอดี
We're the best.
เกมแรกมาไก่เลยอ่ะ วันนี้200คนดูครับ สวัสดีครับ